มาค่ะพี่น้องเกิดอะไรขึ้นนะคะ ค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด เคลื่อนไหวถึงอุ๋งอิ๋งกับไรอันแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะนี่สำหรับทางด้านค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเมื่อ สอง ชั่วโมงที่ผ่านมา เพิ่นกะได้มีการโพสต์นะคะเป็นพื้นหลังสีแดงนะคะข้อความสีขาวพี่น้องนะคะว่า มุ่งสู่ ห้าแสนวิว ติดอันดับ เจ็ด เพลงมาแรง หมอดูหมอใจ ไรอันและอุ๋งอิ๋งพันนะพี่น้องเป็นจังใดโอ้โห เรียกได้ว่า ยอดวิวพุ่งเรื่อยๆค่ะพี่น้องแล้วสำหรับอันดับนะคะอันดับการติดมาแรงตอนนี้ เจ็ด มาแรงพันนะพี่น้องมือว่านี้แอดมินกะได้มีการอ่านข่าวข่าวนี้ไปนะคะซึ่งตอนนั้นนี่แอดมินได้เบิ่งกะติดแฮชแท็กสิบในมาแรงเนาะพี่น้องเนาะยอดวิวนี่ก็ประมาณ สามแสนแปดหมื่น ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง แล้วสำหรับในวันนี้ขยับขึ้นไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ยอดวิวนะคะยอดวิวมุ่งสู่ ห้าแสน วิวนะคะแล้วสำหรับการติดอันดับมาแรงนะคะอยู่ที่ เจ็ด ในมาแรงค่ะพี่น้องเป็นจังใดนะคะนี่ล่ะ สำหรับแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงนะคะ ถือว่ามาไกลนะคะใกล้เข้าไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะใกล้เข้าไปเรื่อยๆเฮากะ ดันปันซอยกันค่ะพี่น้อง และสำหรับก้อนหน้านี้นี่นะคะสำหรับทางด้านค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ เพิ่นก็บอกว่าขอขอบพระคุณทุกกระแสตอบรับจากแฟนคลับทุกคนนะคะ ตอนนี้เพลงหมอดูหมอใจ ไรอันกาจบัณฑิต น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ติดเทรนด์มาแรงใน YouTube เป็นอันดับที่ เก้า แล้วค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะสามารถเข้าไปฟังความน่ารักได้ที่ YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดพันนะพี่น้องอันนี้คืออ่าโพสต์โพสต์เมื่อ หก ชั่วโมง แต่ว่าโพสต์เมื่อ สอง ชั่วโมงนี้บอกว่าตอนนี้นี่ติดอันดับ เจ็ด ในมาแรงแล้วนะแล้วสำหรับยอดวิวมุ่งสู่ ห้าแสน วิวค่ะพี่น้องนี่จนทางด้านยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะได้มีการออกมาขอบคุณนะคะสำหรับพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะที่พากัน ดันที่พากันปั่นซอยกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะนะคะก็มารอเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่ว่ายังบ่ทันได้เคยเข้าไปฟังนะคะแอดมินอยากแนะนำเลยค่ะพี่น้องเป็นเพลงสนุกสนุกนะคะน่ารักน่ารักแล้วก็เสียงของอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องแอดมินได้เข้าไปฟังแล้วเชื่อว่าหลายคนก็คือสิบ่เคยได้ฟังเสียงอุ๋งอิ๋งสไตล์นี้นะคะเชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยฟังอย่างแน่นอนแล้วสำหรับเพลงนี้นะเราได้เห็นอีกมุมมุมหนึ่งนะคะของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพอหลายคนได้เห็นแล้วหลายคนก็สิว่าไปเสียงเดียวกันพี่น้องว่าอุ๋งอิ๋งได้หลายสไตล์อีหลีนะคะนี่มาเบิ่งความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะหลังจากที่ ทางด้านยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะนี่พี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ผู้นี้บอกว่าไปกันต่อจ้าลุยลุยลุยนะคะผู้นี้บอกว่าใกล้แล้วเป้าหมายนะคะผู้นี้บอกว่าไปกันต่อค่ะแม่แม่ที่น่ารักฟังวันละหลายหลายรอบค่ะนะคะนี่สำหรับผู้นี้บอกว่าแม่ก็ไปดูนะคะวันละหลายรอบพันนะพี่น้องนี่สำหรับผู้นี้บอกว่าเพลงคู่น่ารักมากค่ะไปเติมวิวกันต่อเลยค่ะนะคะขยับมาอันดับที่เจ็ดในมาแรงแล้วค่ะนะคะสำหรับผู้นี้บอกว่ายาวไปยาวไปนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดนะคะบางคนบอกว่าข่อยมีโทรศัพท์จักเครื่องค่ะพี่น้องนะคะกะพากันอ่าก็เปิดเบิ้งเบิดสู่เครื่องวันเถาะนะคะนี่แหละสำหรับแอดมินมีโทรศัพท์สองเครื่องก็เปิดเบิ้งเทิงเบิดสองเครื่องเลยนะอยากสิปั่นอยากสิดันแต่ว่าสิมาบอกเทคนิคในการปั่นในการดันค่ะพี่น้องบางคนอาจสิยังบ่รู้นะคะสำหรับการปั่นการดันนะคะอ่านี่แหละอย่างเพลงหมอดูหมอใจของอุ๋งอิ๋งกับไรอันกาจบัณฑิตนี่แหละค่ะพี่น้องก็เป็นเพลงคู่เนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ถือว่าอ่าเอิ้นว่าจังได๋ล่ะนะคะเป็นเพลงที่ เอฟ ซี นะคะหลายท่านหลายคนปลื้มหนักมากๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าที่ว่าสื่อสารออกมาได้ดีวันเถาะนะคะแล้วสำหรับ เอฟ ซี ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของทางด้านไรอันกาจบัณฑิตค่ะพี่น้องต่างก็มี เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นนะคะแล้วสำหรับเพลงเพลงนี้ในตอนนี้ใกล้ที่จะถึง ห้าแสน วิวแล้วเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังบ่รู้เทคนิคของการปั่นวิวค่ะพี่น้องนี่แหละเพลงเพลงนี้เนี่ยการที่ฟังเพลงจบรอบหนึ่งค่ะพี่น้องมันสิมีเครื่องหมายรีกลับนะคะห้ามไปกดเครื่องหมายนั้นเด็ดขาดถ้ามู่เจ้าฟังเพลงจบแล้วแล้วสิมีเครื่องหมายรีกลับขึ้นคันมู่เจ้าไปกดนะคะเขาไปกดมันสิเป็นการดูครั้งเดียวนะคะเอาต้องเฮ็ดจังในบัดที่นี้ค่ะพี่น้องสมมุติว่าฟังจบแล้วรอบหนึ่งสิมีเครื่องหมายรีกลับให้กดไปเบิ่งช่องอื่นซะก่อนอย่างนี้ล่ะกดเข้ามาเบิ่งช่องสาวนิดซะก่อนนะคะแล้วจังเข้าไปฟังเพลงนี่จังว่าเป็นการปั่นยอดวิวค่ะพี่น้องนะคะยอดวิวจังสิขึ้นคันมู่เจ้าฟังเพลงจบแล้วแล้วมีเครื่องหมายรีกลับแล้วก็กดรีฟังอีกทีหนึ่งเบิ่งจังใดก็เป็นวิวเดียวคือเก่านะคะหลายคนก็ว่าเป็นหยังข่อยก็เบิ่งหลายเที่ยอยู่นะนะคะเป็นหยังยอดวิวคือไหลช้าแท้นะคะบางคนอาจจะยังบ่รู้เทคนิคเทคนิคนี้ครับค่ะพี่น้องนี่ล่ะพอฟังเพลงจบแล้วให้กดออกไปเบิ่งช่องอื่นซะก่อนนะคะแล้วจังเข้าไปเปิดไปเบิ่งเพลงอีกทีหนึ่งเฮ็ดจั่งซี้เรื่อยๆค่ะพี่น้องยอดวิวสิขึ้นเองเนาะพี่น้องเนาะหรือว่า อาจจะมีการแชร์นะคะอาจจะมีการแชร์เพลงนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นการปั่นซอยกันวันเถาะนะคะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องกระดันกับปั่นซอยกัน คือเก่าเหมือนเดิมใกล้แล้วค่ะพี่น้องใกล้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้กันแล้วนะคะกะบ่รู้คือกันนะคะว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพากันตั้งเป้าหมายนะคะไว้ว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะบางคนอาจจะตั้งไว้นะคะว่า อยากให้ได้อยากให้เพลงนี้ได้ห้าแสนวิวจังซี่แหมคะพี่น้อง บางคนอาจสิตั้งไว้นะคะว่าอยากให้เพลงนี้นะคะติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงจังซี่บางคนก็ตั้งเป้าหมายไว้บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละแต่ว่าสำหรับเพลงนี้ในตอนนี้ ยอดวิวมุ่งสู่ ห้าแสน วิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แล้วสำหรับอันดับมาแรง เรียกได้ว่าใกล้หนึ่งมาแรงเข้าทุกทีทุกทีแล้ว มื้อวานนี้แอดมินยังเบิ่งเป็นสิบมาแรงอยู่ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ขยับขึ้นมาเป็นเจ็ดในมาแรงนะคะก็แสดงว่า เอฟ ซี แฟนคลับได้มีการปั่นเรื่อยๆนะคะแสดงให้เห็นว่า เอฟ ซี ก็ยังเบิ่งก็ยังอ่าเบิ่งตลอดเรื่อยๆวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ละนะคะก็มารอเบิ่งกันนะคะว่าสิติดหนึ่งในมาแรงตอนใดเนาะพี่น้องเนาะมีลุ้นมีลุ้นวันเถาะนะคะนี่ค่ะพี่น้องเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับกับเขามาคอมเมนต์กันรัวๆนี่ผู้นี้บอกว่าไปกันต่อค่ะเพลงม่วนหลายน่ารักทั้งคู่นะคะผู้นี้บอกว่าไรอันอุ๋งอิงนะคะไม่คาดฝันมาก่อนว่าจะโคจรมาเจอกันในรูปแบบเพลงคู่ชอบมากมายนะคะนี่ผู้นี้บอกว่าฟังอยู่ค่ะนะคะผู้นี้บอกว่าเย่ไปกันต่อวัยรุ่นนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะก็พร้อมที่สิดันพร้อมที่สิปั่นซอยถึงแม้ว่ามือหนึ่งมือหนึ่งนี่ เอฟ ซี แฟนคลับส่วนมากก็พากันไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหลายคนก็พากันคิดอยู่นะคะว่าเพิ่นเอาเวลาใดไปปั่นไปดันนะคะก็ถือว่าสุดยอดมากๆเนาะพี่น้องตอนนี้ยอดวิวก็จะได้ห้าแสนวิวแล้วก็นี่ล่ะปั่นดันซอยกันนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะแล้วก็มาสวัสดีค่ะ